รีวิวซีรีส์จีนสายโรแมนติกฟินจิกหมอนนะคะ นางเอกดีงามพระเอกคลั่งรักมากเวอร์ท้ายคลิปเนี่ยจิ๊บก็มี skincare กู้ร่างเด็ดๆ มาแนะนำเพื่อนๆค่ะฮัลโหล สวัสดีค่ะจิ๊บนะคะ วันนี้นะคะจิ๊บก็มีรีวิวซีรีส์จีนสายโรแมนติกฟินจิกหมอนนะคะ มาให้เพื่อนๆค่ะ ทุกเรื่องนะคะ นางเอกดีงามพระเอกคลั่งรักมากเวอร์นะคะ ที่สำคัญเลยคือทุกเรื่องที่จิ๊บจะเอามาแนะนำวันนี้นะคะ ก็คือจบครบทุกตอนแล้วนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถดูกันยาวๆแบบยิงยาวข้ามคืนให้ตาเปียกตาแฉะกันไปได้เลยค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเราจะมีการป้ายยา skincare เด็ดๆหลายตัวนะคะ ที่เหมาะกับคืนนอนน้อยคืนที่เราแบบดูซีรีส์ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ ถ้าพร้อมจะอินฟินจิกหมอนกันแล้วเนี่ยก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ let's go คือจิ๊บแบบเพิ่งเริ่มดูซีรีส์จีนใช่ปะแล้วแบบปรากฏว่าเปิดโลกเรามากทุกคนเหมือนกับเราค้นพบขุมทรัพย์นะคะ บอกไว้ก่อนนะคะว่ามันอาจจะมีการ spoil เมามอยตามท้องเรื่องนะคะ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรีวิวของเรา โอเค จิ๊บขยับเก้าอี้มาตรงนี้นิดนึงนะคะ เราจะเว้น space เพื่อเราอยากจะโชว์อะไรก็จะขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ เรื่องแรกของเรานะคะก็คือ Love Like the Galaxy ดาราจากรักลำนำใจค่ะ เรื่องนี้นางเอกเป็นคุณหนูในจวนแม่ทัพค่ะ คือคุณพ่อคุณแม่ของนางเอกเนี่ยไปออกรบใช่ไหมแล้วก็ทิ้งนางเอกไว้ให้กับที่บ้านดูแลฝากเลี้ยงไว้ แต่คนที่บ้านก็คือใจร้ายกับนางทุกคนก็คือแบบกลั่นแกล้งนางอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เขาชอบโดนคนอื่นดูถูกนะคะว่าแบบเออเป็นคนไม่ได้เรื่องอะไรประมาณนี้เหมือนแบบเป็นคนที่ถูกลืมถูกมองข้าม ส่วนพระเอกของเรานะคะ ก็เป็นแม่ทัพนะคะ ที่อายุน้อยแต่ว่าอำนาจและฝีมือไม่น้อยนะจ๊ะนางเป็นถึงแบบอารมณ์แบบคล้ายๆลูกบุญธรรมของฮ่องเต้อะไรประมาณนี้ และพระเอกเป็นคนที่มีปมในใจเรื่องที่ครอบครัวแท้ๆของเขาอะคล้ายๆกับถูกฆ่าล้อมเมืองทุกคน พระเอกก็เลยแบบเหมือนตามสืบหาเรื่องนี้มาตลอดนะคะ จนกระทั่งแบบมีเรื่องไปพัวพันกับนางเอก เรื่องเนี้ยมันจะมีทั้งเกมการเมืองการไขคดีนะคะ เรื่องวุ่นๆในแต่ละตระกูลนะ บอกไว้เลยนะคะว่าตัวละครเยอะมากนะคะ จิ๊บจำชื่อได้ไม่หมด แต่ใดๆคือสนุกนะคะ แล้วก็มีความดราม่าอยู่กว่าพระเอกนางเอกของเราเนี่ยจะสมหวังในความรักนะคะ ทุกคนรอจนรากงอกประมาณนั้นจ้ะ และพระเอกเรื่องเนี้ยทุกคนจะมีความคลั่งรักอยู่นะ คือตอนที่แบบอยู่ต่อหน้าคนอื่นเขาจะมีความขรึมๆดูเท่ๆสมแบบชายชาตรีอะไรประมาณนี้ แต่พออยู่กับนางเอกนะคะ มันจะมีแบบตะมุตะมิที่เราแบบอืมแบบมันไส้มันไส้มันจะมีตอนหนึ่งใช่ปะที่นางเอกอะปักเสื้อเกราะให้กับพระเอกทุกคนค่ะแค่ปักเนี่ย shoulder pad อะไรพวกนี้นะคะ ให้กับพระเอกฝีมือนางก็แบบไม่ได้ดีอะไรใช่ไหมคะ ปักออกมามันแบบเหมือนปีกไก่อะทุกคน คือพระเอกก็มองว่าปีกไก่ ลูกน้องก็มองว่าปีกไก่ศัตรูก็มองว่าปีกไก่ แต่ว่านางเอกบอกว่าเฮ้ยมันเป็นปีกนกยูงยางนะสัญลักษณ์แห่งความรักความรักอันเป็นนิรันดร์อะไรพวกเนี้ยพระเอกก็แบบโอเคนกยูงยางก็นกยูงยาง แล้วพอจับศัตรูได้นะทุกคน พระเอกอะยังมีหน้าไปถามเขานะว่าเนี่ยคือไก่หรือนกยูงยาง คือสายตาพระเอกที่มองตอนนั้นนะคือถ้าสมมติว่าฉันตอบว่าปีกไก่ก็คือคงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแล้วจ้ะชาตินี้เรามาต่อที่เรื่องที่สองนะคะ Who Rules the World เทียบท้าปัตตภีเรามาที่แนวจอมยุทธกันบ้างนะคะ ทุกคนคือเรื่องเนี้ยทั้งพระเอกนางเอกนะคะ เป็นจอมยุทธฝีมือดีทั้งคู่ แล้วมันจะเป็นอารมณ์แบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะทุกคน คือนางเอกโผล่ที่ไหนพระเอกก็ต้องไปโผล่ที่นั่นประมาณนี้นะคะ คือตัวติดกันเป็นตังเมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เรื่องนี้นะคะเริ่มต้นขึ้นโดยการที่มีคนวางแผนทำให้แคว้นต่างๆเนี่ยแตกหักกันทุกคน จนจะนำไปสู่การแย่งชิงบัลลังก์อยู่แล้วนะคะ แล้วพระเอกอะฐานะจริง ๆของเขาเป็นลูกของเจ้าเมืองของแคว้นหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยทำให้เขาอาจจะต้องมาคอยรักษาความสงบสุขของบ้านเมือง แล้วนางเอกของเราเองเนี่ยก็เบื้องลึกเบื้องหลังก็มีอะไรเหมือนกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวเนี้ยจะให้เพื่อนๆไปดูเองดีกว่าว่านางเอกเป็นใครกันแน่ เรื่องเนี้ยจิ๊บชอบตรงที่นางเอกนะคะเป็นผู้หญิงฝีมือดีไม่แพ้ชายใดนะคะ ทุกคนบางครั้งนี่คือเป็นคน save พระเอกด้วยซ้ำนะเรียกว่านางแบบเท่สุดๆ และพระนางเรื่องเนี้ยคือศีลเสมอกันทุกคนคือฉลาดทันเกมคนเก่งนะคะ แล้วต่างคนเขาแบบเหมือนต่างรู้กึ่นกันอะ ซี จี ดีคือไม่ไก่กาเลยทุกคน ขนาดคนที่ไม่ได้ถนัดแนวแบบพวกหนังจอมยุทธอะไรอย่างจิ๊บนะคะ ดูแล้วก็ยังชอบเลยอะก็เป็นอีกเรื่องที่แนะนำค่ะ ต่อมานะคะเรื่องที่ สาม Love Between Fairy and Devil ของรักของข้า เรื่องนี้นะคะจิ๊บเคยพูดถึงเขาไปแล้วนะ แต่ว่าเผื่อใครไม่ได้ดูวิดีโอตัวนู้นนะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะมาป้ายยากันอีกรอบ เรื่องนี้จะเป็นแนวแบบเทพเซียนเผ่ามารอารมณ์แบบ forbidden love นะคะ ความรักต้องห้ามนางเอกของเราอ่ะเป็นดอกกล้วยไม้ทุกคนคล้ายกับฝึกจิตหรือบำเพ็ญเพียรอะไรสักอย่างนะคะ จนสามารถกลายร่างมาเป็นนางฟ้านางสวรรค์นะคะ แต่เอาจริงๆนางก็ไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์อะไรมากนะแต่เขาก็เป็นคนที่แบบนิสัยร่าเริงน่ารักแจ่มใสอารมณ์แบบดอกไม้ดอกไม้ ส่วนพระเอกของเราก็คือเป็นจอมมารทุกคนที่เรียกว่าทั้งเก่งทั้งโหดแล้วก็หล่อที่สุดในสามโลกค่ะ หลังจากศึกครั้งใหญ่นะคะ ระหว่างเผ่ามารกับเทพเซียน ที่เทพสงครามของเผ่าเซียนเนี่ยได้ทำการเสียสละชีวิตตัวเองนะคะ เพื่อที่จะจองจำกองทัพของพระเอกไว้ ส่วนพระเอกของเราเนี่ยก็โดนขังอยู่ในคุกนะคะ ออกมาไม่ได้ สามหมื่น ปีค่ะทุกคน แต่จู่ๆวันหนึ่งนะคะนางเอกของเราเนี่ยก็ดันไปปลดปล่อยพระเอกออกมาแบบงงๆค่ะทุกคน นางเอกก็งงคนดูก็งงนะคะ พระเอกเนี่ยพอออกจากคุกได้แล้วนะคะ ก็จะทำการล้างแค้นเผ่าเซียนของนางเอก แล้วก็จะปลดปล่อยกองทัพของตัวเองออกมาค่ะ แต่เรื่องเนี้ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังกว่านั้นทุกคน เพราะนางเอกกับพระเอกนะคะดันทำดวงวิญญาณผูกติดกันค่ะ คราวนี้นะ พอนางเอกรู้สึกอะไร พอโดนอะไรเจ็บอะไรรู้สึก happy รู้สึกเศร้านะคะ พระเอกก็จะรู้สึกอย่างนั้นตามนางเอกไป พระเอกก็เลยต้องจำใจคอยดูแลปกป้องนางเอกนะคะ เพราะว่าถ้านางเป็นอะไรนางเดี้ยงขึ้นมาเนี่ยพระเอกก็เดี้ยงไปด้วยนะคะ คือพอนางเริ่มตกหลุมรักนางเอกนะทุกคน อือหือลุกจอมันหายไปไหนจ้ามันหายไปหมดเลย แล้วมันจะมีฉากหนึ่งใช่ปะที่แบบนางเอกป่วยทุกคน แล้วพระเอกเขาก็แบบสรรหาสารพัดวิธีมารักษานางเอกนะคะ อ่านตำราค้นคว้าต่างๆ ว่าแบบเฮ้ยมันจะต้องดูแลดอกกล้วยไม้ยังไง เพราะนางเอกเคยเป็นดอกกล้วยไม้มาก่อนใช่ปะพระเอกของเราเนี่ยก็ตื่นมาตั้งแต่เช้ามืดนะทุกคนไปยืนลองหยดน้ำค้างทุกคนแบบทีละหยดทีละหยดให้นางเอกมาได้ดื่ม พานางเอกนะคะเหาะขึ้นไปบนชั้นสูงสุดแบบพื้นที่ต้องห้ามของสวรรค์อะไรสักอย่างนะคะ เพื่อที่จะแบบรับแสงแรกยามอรุณแบบเป็นเธอเป็นดอกไม้อะไรพวกนี้ก็ต้องแบบมาอาบแดดมาอาบพระอาทิตย์อะไรพวกนี้จะแบบทุกคนสุดจะเปรียบ แล้วมันจะมีปมที่ปวดตับมากทุกคน คือการที่พระเอกนะคะ จะปลดปล่อยกองทัพของตัวเองที่ถูกสตัฟเป็นหินได้เนี่ยก็คือจะต้องฆ่านางเอกจ้า แล้วทุกคนเข้าใจป้าเขาแบบใจของพระเอกอะเออส่วนหนึ่งก็คือตัวเองเป็นพระราชา ก็ต้องแบบคอยดูแลคนในแบบแผ่นดินของตัวเอง แต่อีกใจหนึ่งก็คือแบบเฮ้ยนี่มันนางเอกมันเป็นคนที่ตัวเองรักไงทั้งชีวิตเนี้ยคือเขาแบบแคร์อยู่คนเดียวสนใจอยู่คนเดียวก็คือนางเอกแล้วแบบ โคตรประตาบใครที่ชอบพระเอกแนวฉันร้ายกับคนทั้งโลกแต่จะดีกับเธอคนเดียวนะคะ จะต้องชอบเรื่องนี้ค่ะ เอาละค่ะเรามาที่ยุคปัจจุบันกันบ้างนะคะ กับเรื่อง Falling into Your Smile รักยิ้มของเธอ เรื่องนี้นะคะนางเอกเป็นนักกีฬา e-sport หญิงคนแรกของวงการค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ฝีมือดีมากนะคะ จนกระทั่งทีมดังๆ ระดับประเทศเนี่ยมาทาบทามให้นางเอกไปอยู่ในทีมด้วย ซึ่งหัวหน้าของทีมเนี่ยก็คือพระเอกทุกคน แล้วพระเอกเนี่ยเป็นเหมือนแบบตำนานนะตำนานของ e-sport ฝีมือการเล่นเกมระดับเทพนะคะท่านนี่คือฮอลลีวูดพระเอกของเราก็เป็นทอมครูซตอนแรกๆคนอื่นในวงการก็เหมือนจะใจร้ายกับนางเอกนะทุกคนแบบอารมณ์แบบเป็นผู้หญิงอะไรพวกเนี้ยแต่ว่านางเอกก็คือฝีมือดีมากโชว์ skill ขั้นเทพนะคะ จนสามารถเป็นที่ยอมรับของคนในทีมได้ แล้วพระเอกของเราเนี่ยตอนแรกอะนางจะดูใจร้ายปากร้ายนะคะ แต่ว่าพอเริ่มจีบนางเอกเท่านั้นแหละทุกคนโอ้ยแบบปาหมอนนะคะปาหมอนกันเลยรุกหนักมากจนจิ๊บแบบน้องน้องใจเย็นๆก่อนน้องใจเย็นๆมันจะมีฉากหนึ่งอะทุกคนเป็นฉากที่แบบนางเอกอะฝึกเล่นเกมทั้งคืน หลังจากที่ตัวเองเหมือนกับพ่ายแพ้มาแล้วมันเป็นการแพ้ที่แบบทั้งเสียหน้าทั้งเสียใจ แล้วแบบพระเอกก็แบบตื่นขึ้นมาเห็นดูก็แบบมายืนข้างๆคอมพิวเตอร์แล้วก็แบบลูบหัวลูบหัวนางเอกทุกคนแล้วคือตอนนั้นอะ moment นั้นอะนางเอกแบบปล่อยโฮงปล่อยโหจะไม่สนใจแล้ว คือจิ๊บปล่อยใจไปกับพระเอกแล้ว ใครที่ชอบแนว e-sport อะเรื่องนี้จะตอบโจทย์นะ เพราะมันแบบเออเล่นเกมกันจริงจังนะคะ แล้วมันก็แบบตีแผ่เรื่องหลาย ๆ เรื่องในวงการ e-sport ด้วย การเป็นนักกีฬาหญิงในวงการที่ male dominant มาก ๆ ความท้าทายต่าง ๆ ที่นักกีฬา e-sport ต้องเจอ เรื่องต่อมานะคะ Sweet Teeth โลกใบเล็กของเม็ดฝุ่น คือพระเอกเรื่องนี้เป็นทันตแพทย์นะคะ ฝีมือดีมาก ส่วนนางเอกของเรานะคะ ก็เป็นบรรณารักษ์สาวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยมีความรักมาก่อนเลยประมาณนี้ ทั้งสองคนมาเจอกันนะคะ เพราะนางเอกอะโดนแม่บังคับมาให้จัดฟันจ้า แต่เขาก็มีเรื่องเข้าใจผิดกันทุกคน คือตอนแรกที่เจอกันต่างคนต่างนึกว่าเฮ้ยอีกฝ่ายหนึ่งอะเป็นคนไม่ดี เรื่องนี้จะเป็นเรื่องแนว feel good ที่อบอุ่นหัวใจมากเลยทุกคน คือนอกจากคู่พระนางที่เป็นคู่เอกใช่ไหมคะ ก็ยังมีคู่รองอีก สอง คู่ แล้วคือทุกคู่แบบมันจะมีเส้นเรื่องที่แบบน่ารักหมดเลยนะคะ พระนางคู่เนี้ยเขาจะมาแนวอบอุ่นทุกคน แล้วมันจะมีฉากหนึ่งอะที่นางเอกอะเหมือนไปทำงานต่างจังหวัด แล้วก็ไปดูหนังผีก่อนนอน คือกลัวก็กลัวใช่ปะแต่ถ้าสมมติดูหนังไม่จบมันก็แบบค้างคาใจมันก็จะนอนไม่หลับอย่างนี้นางเอกก็เลยทักไปหาพระเอกแบบเอ้ยหลับยังหลับยังแล้วพระเอกของเราอะคือปกติจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบเป็นตามตารางแบบเป๊ะๆๆกี่โมงกี่โมงฉันจะทำอย่างนี้ห้าทุ่มฉันจะเข้านอนอะไรพวกเนี้ยแต่พอนางเอกทักไปเนี่ยพระเอกก็แบบตาสว่างเลยจ้ะก็คือโทรศัพท์มานั่งเป็นเพื่อนเขาดูหนังผีทุกคนนางเอกจะได้ดูหนังให้จบแล้วก็แบบได้นอนหลับสบายๆอะไรประมาณนี้ แล้วคือในฉากที่โทรมาทุกคนคือเขาตัดต่อมันแบบพระเอกมานั่งอยู่ข้างๆด้วยอารมณ์แบบโอ้ยทุกคนเหมือนว่าแค่ได้ยินเสียงก็มีเธอมาอยู่ข้างกายแล้วอะไรประมาณนี้ แล้วแบบตอนที่นางเอกกรี๊ดๆกลัวผีพระเอกก็แบบผมอยู่ด้วยไม่ต้องกลัวนะมันได้ แล้วสายตาที่พระเอกมองดูนางเอกอะคือแบบโอ้ยเอ็นดู เรื่องสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดของเรานะคะ ก็คือ Love is Sweet ครึ่งทางรักนางเอกเป็นโรคแพ้น้ำตาขั้นรุนแรงทุกคน คือถ้าร้องไห้เนี่ยถึงขั้นช็อกได้เลยนะคะ พ่อของนางเอกอะก็เลยไหว้วานพระเอกตั้งแต่เด็กว่าแบบคอยแบบดูแล อย่าให้แบบนางเอกอะต้องร้องไห้อะไรประมาณนี้ แต่พระเอกอะเป็นแนว tough love ทุกคน แล้วก็คือไปบอกให้คนอื่นอะมาคอยแกล้งนางเอกสารพัดเขาคิดว่าสิ่งที่จะปกป้องนางเอกได้ดีที่สุดอะก็คือการที่พัฒนาให้นางเอกอะกลายเป็นคนที่เหมือนกับว่าเข้มแข็งมาก โดนใครแกล้งก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่นางเอกของเราก็คือโกรธสิจ้าก็ไม่รู้พระเอกคิดอะไรก็แบบเออโมโห คราวนี้พอเขาโตขึ้นแล้วแบบได้เวียนมาเจอกันใหม่ คือนางเอกอ่ะเขาไปสมัครทำงานในบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะ เป็นบริษัท investment banking ส่วนพระเอกเองอ่ะก็เป็นคล้ายๆกับเซเลบในวงการนี้อยู่แล้ว เป็นแบบเซียนแห่งการลงทุนที่แบบตำแหน่งใหญ่โตในบริษัทนี้อยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าคนที่แบบจิตใจดีอย่างนางเอก เป็นคนแบบที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นอย่างนางเอกอะไรพวกเนี้ย ถ้าอยู่ในวงการเนี้ยมันจะต้องร้องไห้แน่นอน มันต้องแบบได้เสียน้ำตาบ่อยมากๆ พระเอกก็เลยแบบหาวิธีนะคะทำยังไงก็ได้ให้นางเอกอะต้องออกจากบริษัทนี้ให้ได้ แต่นางเอกก็แบบฉันอยากจะอยู่บริษัทเนี้ยฉันจะอยู่ให้ได้อะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยแบบ you know conflict conflict และตามสัญญานะคะ หลังจากที่เราแนะนำซีรีส์ชนิดที่ว่าดูกันตาเปียกตาแฉะตาบวมตาคล้ำได้แล้วนะคะ วันนี้จิ๊บก็มี skincare กู้ร่างเด็ดๆ มาแนะนำเพื่อนๆค่ะ ตัวแรกที่จิ๊บอยากจะเอามาแนะนำก็คือตัวนี้ค่ะ Vikka Skincare Concentrate Eye Cream เพื่อนๆที่เคยดูวิดีโอตัวเก่าๆของจิ๊บนะคะ ก็อาจจะสงสัยว่าอ้าวปกติไม่ได้ใช้ eye cream ไม่ใช่หรอ เอ๊ะ ปกติทา moisturizer เฉยๆ ไม่ใช่หรอ แต่สภาพใต้ตาของจิ๊บตอนนี้คือมันไม่ปกติแล้วเลยทุกคน คือสภาพน้องมันไม่ไหวแล้วนะคะ ตัวนี้เขาไม่เหมือน moisturizer เฉยๆนะคะ เพราะว่าเขามี actives ที่น่าสนใจหลายตัวค่ะ อย่างเขามี peptides นะคะ ซึ่งมันเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีมากๆเลยสำหรับคนที่อาจจะกลัวว่า เอ้ย ถ้าสมมติว่าใช้ retinol หรือพวกวิตามิน A บริเวณรอบดวงตาเนี่ยมันอาจจะแรงไปนะคะ ตัวนี้นะคะเขามี peptides เรียกว่า acetyl hexapeptide หนึ่งนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะทำหน้าที่คล้ายๆกับ Botox ค่ะทุกคน มันจะเข้าไปช่วยในการลดการขยับตัวของกล้ามเนื้อนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุของการเกิดริ้วรอยค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมี acetyl hexapeptide แปดนะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติในการฟื้นฟูผิวคล้ายๆกับเมลาโทนินค่ะ เขายังสามารถช่วยลดปริมาณของสารไซโตไคน์นะคะ ซึ่งสารไซโตไคน์เนี่ยถ้าสมมติเขามีปริมาณเพิ่มขึ้นในผิวของเรานะคะ อาจจะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความอักเสบได้ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวเนี้ยเขาก็จะมีฤทธิ์ในการช่วยลดการอักเสบนะคะ นอกจากนี้เขายังสามารถช่วยริ้วรอยของเราเนี่ยดูตื้นขึ้นนะคะ ลดรอยคล้ำแล้วก็ถุงใต้ตานะคะ แล้วก็ไปช่วยในการกระตุ้นกระบวนการการฟื้นฟูของผิวค่ะ คือแค่เจ้าเพปไทด์สองตัวนี้นะคะ ทุกคนก็เรียกว่ากวาดรางวัลมาเพียบแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมีสารคู่ใจของคนอดหลับอดนอนนะคะ อย่างคาเฟอีนด้วยค่ะ ซึ่งในตัวนี้นะคะเขาจะมาในรูปแบบที่เรียกว่า encapsulated ค่ะ มันจะช่วยในการนำส่งสารได้ดีขึ้น คาเฟอีนสามารถช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วเขาก็มีงานวิจัยที่บ่งชี้ด้วยนะคะ ว่าคาเฟอีนเนี่ยสามารถทำให้เส้นเลือดหดตัวได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาสามารถช่วยในเรื่องของความบวมคล้ำรอบดวงตาได้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเขายังมีสารให้ความชุ่มชื้นดีๆนะคะ อย่างไฮยาที่มีขนาดโมเลกุลเล็กนะคะทำให้ซึมสู่ผิวได้ดีกว่า นอกจากนี้เขายังมี Ceramides Complex นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะช่วยในการเสริมสร้างเกราะป้องกันของผิวหรือ Skin Barrier ค่ะ มันจะทำให้ผิวของเรานะคะ สามารถกักเก็บน้ำได้ดีขึ้น แล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้นค่ะ ที่จิ๊บชอบของเขาว่าทุกคนคือ texture ของเขานะคะ อันนี้เขามีเหมือนกับว่าที่ตักมาให้ด้วยนะคะ เนี่ยคือ texture ของเขานะคะ มันจะมีความ creamy ทุกคน แต่ว่ามันเกลี่ยง่ายนะคะ ซึมไว แล้วก็ไม่ได้เหนอะผิวหนักผิวเลยค่ะ ซึ่งจิ๊บรู้สึกว่า texture เนี้ยมันเหมาะกับการทารอบดวงตามากทุกคน เพราะบางครั้งนะคะ เวลาเราใช้ skincare ที่มันมีแบบ texture หนักหรือหนาเกินไปนะคะ มันอาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า milia รอบดวงตาได้ค่ะ ซึ่ง milia เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนตุ่มเล็กๆนะคะ ที่มันเกิดจากความอุดตันค่ะ แค่ทามือก็รู้สึกได้เลยว่ามือมันชุ่มชื่นขึ้น ตัวนี้สามารถทาได้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเขาไม่ได้เหนอะหนักหน้าอะไรนะคะ และจิ๊บว่ามีเทคนิคทุกคน คือวันไหนที่เราจะแต่งหน้านะคะ จิ๊บก็จะลงเขาเป็น layer บางๆเนี่ยบริเวณใต้ตาทุกคน เพราะการที่เราทำให้ใต้ตาของเรานะคะ มีความชุ่มชื้นขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้พวก makeup แบบพวก base makeup อย่างคอนซีลลงคอนซีลเลอร์หรือว่าพวกรองพื้นต่างๆเนี่ยติดทนมากขึ้นค่ะ ตัวเนี้ยจิ๊บได้ทดลองใช้มาสักพักแล้วค่ะทุกคน คือบอกไปก่อนนะ พวกเรื่องริ้วรอยอะไรพวกเนี้ยจิ๊บอาจจะยังตอบได้ไม่เต็มที่นะคะ เพราะว่าส่วนตัวจิ๊บยังไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้นะคะ แต่สิ่งที่จิ๊บสังเกตได้เลยแล้วก็เห็นชัดมากนะคะ คือความเต่งตึงใต้ตาทุกคน คือพูดแล้วมันแบบเหมือนลูกชิ้นใช่ปะแต่ว่าเนี่ยพอจิ๊บจับไปนะคะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าใต้ตาของเรา มันจะมีความแบบยังไงอะอิ่มฟูเหรอ ใช้คำอย่างนี้ได้ไหมอะอิ่มฟู มีความเด้งดึง มีความแบบใต้ตามันดู firm ขึ้น นั่นไงคำที่จิ๊บอยากได้ แล้วก็รู้สึกนะคะว่าใต้ตาของเราอะดูสว่างขึ้นด้วย เดี๋ยวยังไงใครที่อยากลองใช้อายครีมนะคะ จิ๊บจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box ด้านล่างค่ะ เอาละค่ะ เรามาต่อที่ skincare ตัวที่สองนะคะ เวลาที่เราติดซีรีส์นะคะ นอนน้อยเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือการเติมความชุ่มชื้นกลับไปให้กับผิวค่ะ แล้ววันนี้นะคะจิ๊บก็มีเรียกว่าเซรั่มนะคะ เติมน้ำขั้นเทพมาแนะนำให้กับเพื่อนๆตรึ้ง
Numbuzin Number six Deep Sleep Mask Serum.
ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มเติมน้ำที่ช่วยผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นและนุ่มนิ่มมากที่สุดใน สาม โลกค่ะทุกคน ส่วนผสมเด่นๆของตัวนี้นะคะ ก็คือไฮยาที่มาในหลายขนาดโมเลกุลนะคะทำให้เขาสามารถซึมสู่ผิวได้อย่างล้ำลึกค่ะ และเขาก็ยังมีไนอาซินาไมด์และก็อะเดโนซีนนะคะ ที่ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมีความแข็งแรงกระจ่างใสขึ้นด้วย ตัวนี้นะคะคือสมชื่อเขาเลยนะคะ Deep Sleep Mask มันเป็นตัวที่พอเราใช้นะคะ เราจะรู้สึกว่าผิวมันใสผิวมันอิ่มน้ำผิวมันแบบนุ่มฟูนะคะ ประหนึ่งคนนอนมาแล้ว สิบ ชั่วโมงนะคะ แบบไม่มีใครในนี้ติดซีรีส์ทั้งนั้น คือตัวเนี้ยพวกส่วนผสมของเขามันไม่ได้ดูหวือหวาอะไรเลยทุกคน เอาจริงๆนะมันก็เป็นหลายตัวนะคะ ที่เรารู้จักมักคุ้นกันอยู่แล้วนะคะ แต่แบบจะไม่รู้มันคืออะไรอะมันคือแบบการ formulation ของเขาหรือเปล่า หรือสัดส่วนที่เขาใช้อะไรพวกนี้ที่มันทำให้แบบมัน work มาก เอาจริงๆนะตัวเนี้ยจิ๊บแอบหลงรักเขานะคะ มาตั้งแต่ตอนที่จิ๊บทำ collaboration กับ Numbuzin ไปแล้วเนาะ แต่ว่า ตอนนั้นอะจิ๊บโดนแบรนด์เบรกไว้ทุกคน เขาส่งให้จิ๊บลองหลายตัวมาก ส่งเป็นกล่องแบบยักษ์ใหญ่มากนะคะ จากเกาหลี แล้วจิ๊บก็แบบ ฉันชอบทุกตัวเลยเลือกไม่ได้ แล้วทางแบรนด์คือเขาต้องเบรกไว้ทุกคนเขาบอกว่าโอ้ย you แนะนำแค่ สอง ตัวพอเขาคงกลัวจิ๊บจะแบบดูอวยทุกตัวไปหมดอะไรพวกเนี้ยคือเราชอบจริงไงเราชอบจริงจิ๊บก็เลยไม่มีโอกาสได้พูดถึงเขาสักทีนะคะทุกคน แต่ว่าความรักพระเอกนะคะ มั่นคงข้ามชาติฉันใดนะคะ ความรักของจิ๊บกับแบรนด์นี้ก็มั่นคงขนาดนั้นค่ะทุกคนไปตามเจ้าตัวนี้ อีกตัวนะคะที่จิ๊บอยากจะแนะนำมากๆสำหรับคนนอนน้อยนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Roundlab หนึ่งศูนย์สองห้า Doctor Sleeping Pack ตัวเนี้ยจิ๊บเคยแนะนำกับเพื่อนๆไปแล้วนะคะยังไงจิ๊บจะขึ้นลิงก์วิดีโอไว้ให้นะคะ ให้เพื่อนๆไปดูรีวิวเต็มๆได้ในนั้นเลยค่ะ ตัวเนี้ยเขาเป็น sleeping pack นะคะ ที่เนื้อของเขาอ่ะมันจะเป็นแบบ watery gel ทุกคน มีความเกลี่ยง่ายมาก ซึมง่ายมาก ไม่เหนอะหนะหน้าเลยนะคะ คือเขาต่างจากพวก sleeping mask หลายๆตัวที่จิ๊บเคยใช้เลย ตัวเนี้ยเขาให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆนะคะ วันไหนที่จิ๊บใช้เขานะทุกคน คือตื่นมานะคะ ผิวฟู glass skin ไปหนึ่งแบบฉันเป็นนางเอกซีรีส์ดื่มน้ำวันละ สามสิบ ลิตรอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวเนี้ยมันให้เอฟเฟกต์แบบผิวดีแบบ ผิวดีแบบพูดว่าดีเฉยๆไม่ได้ทุกคนแบบผิวดีอย่างเงี้ยเนื้อของเขาจะมีความคล้ายคลึงกับ Etude House Hydro Barrier Cream นะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งในลูกรักของจิ๊บนะคะที่จิ๊บเคยพูดถึงเขาบ่อยมากแต่ว่าตัวเนี้ยจิ๊บแอบชอบกว่านิดนึงทุกคนคือจิ๊บรู้สึกว่าเนื้อของเขานะคะมันมีความเหนอะน้อยกว่านะคะที่สำคัญเลยมันมาในรูปแบบนี้ทุกคนใช้ง่ายมากและจิ๊บรู้สึกว่าเขาสามารถรักษาความสะอาดได้ดีกว่าด้วยตัวนี้ทางแบรนด์บอกว่าเขามีแร่ธาตุเจ็ดสิบสองชนิดนะคะจากน้ำทะเลลึกอึลลึงโดนะคะช่วยในการปรับสมดุลของความชุ่มชื้นในผิวนะคะนอกจากนี้เขายังมีสารที่เราชอบหลายตัวนะคะอย่างเช่น glycerin panthenol พี เอช เอ นะคะซึ่งพวกนี้มันก็จะช่วยในการปลอบประโลมผิวดูแลเรื่องความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆด้วยแล้วก็ทำให้ผิวของเราแข็งแรงด้วยคือสามารถทำได้หลายอย่างมากครบจบในหลอดเดียวเลยค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะก็เรียกว่าเรายกกันมานะคะทั้งซีรีส์ทั้ง skincare นะคะถ้าวันหลังนะคะเพื่อนๆมี skincare ตัวไหนที่อยากจะแนะนำว่าเอ้ยมันช่วยฟื้นฟูผิวได้ดีมากเลยหรือว่ามีซีรีส์เรื่องไหนที่แบบจิ๊บเธอต้องไปตามดูแล้วนะก็สามารถเขียนมาบอกกันได้ข้างล่างเลยนะคะเอาเป็นว่าวันนี้จิ๊บก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะไม่พลาดเวลาจิ๊บอัปโหลดวิดีโอต่อไปค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายตัวนี้เขาไม่เหมือน moisturizer ไม่เห่าลูกไม่เห่าไม่เห่านะขอร้อง please ร้อยวันพันปีนะจ๊ะหมาข้างบ้านไม่เคยเห่าแล้วทำไมต้องเห่าตอนนี้ตัวนี้เขาไม่เหมือน moisturizer เฉยๆ เขาไม่เหมือน moisturizer จริงๆ